ตอนนี้เราอยู่ในเฮล
โอ้โห จัดแสงแบบ cinematic นะครับ ครึ่งหนึ่งเป็นสีดำ ข้างหลังนี่ หมอกฟุ้งเลยครับ ข้างบนไม่รู้ว่าจะมีหมอกให้ดูไหม อยู่ข้างบนภูคอนะครับ ทุกคนก็ได้เห็นวิวไปแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ ทะเลหมอกนี่ เต็ม เต็มเลย สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับหมีขี่ขอนเหมือนเดิมนะครับ ว่าไง
ว่าไงคนร่วมทริป
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทางนะครับ ก็ไม่ได้เปิดคลิปตั้งแต่แรกนะครับ ก็มาเปิดอยู่นี่แหละ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะ ได้จอดพักไหนอีก จอดพักทุก50 กิโลก็ ค่อยๆไปแล้วกันครับ จะได้ไม่เหนื่อย อยู่กันยาวๆ ไป ได้อะไรกินเนี่ย
แค่จะซอย
แลกตาซอย แลกตาซอย กับM100โดบก่อนเดี๋ยวไม่มีแรงใช่ไหม
กับของพี่เบียร์
ไป ตอนนี้ก็อยู่ ระหว่างทางนะครับ ก็หาซื้อหม้อเฮ้ย
อะไรวะ
น่าสนใจ น่าสนใจ ของแท้ สนใจไหม
แล้วเราจะเอาใส่ยังไงอะ
ฮะ
จะเอาใส่ยังไง
ใส่หูร้อยกระเป๋าไง
อื
นี่เห็นไหม เห็นหม้อน้อยเลยไหม
ม
นี่อันน้อยๆนี่
เดินไปดูเดินไปดู
อันนี้คิดว่าพอนะ
เอาอันนี้ทำกินด้วยใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เราได้อะไรบ้าง
ได้แก้วน้ำกับหม้อมีด
แค่นี้ก็อยู่ละ
ใช่ แค่นี้ก็อยู่ค่อยไปซื้อข้างหน้าเอา
ชงช้อนส้อมอะไร ไม่ต้องจานเชิญเลยไม่เอา
ไม่เอา
นี่ค่อยเอาใบตองมา กับมือหยุมกินเรา ก็ หม้อก็ใส่นี่ไว้ ห้อยกับหูกระเป๋าไป ชึบ ได้ ส่วนมีดกับอันนี้ก็รัดไว้อย่างนี้เลย ส่วนแก้วน้ำก็ ฝั่งนี้ ตึงไหมเนี่ย โอเคตึงไป เดินทางกันต่อครับ ของเยอะดีนะอยู่นี่ บ่นต ลอดทางเลยวะ อันนี้ปตท.ไหนครับเนี่ย
อันศรีสงครามครับ
ศรีสงคราม160 บาทนะครับ จาก อุดรมาที่นี่รวมๆก็ประมาณ100น่าจะ130 โล เดี๋ยวจอดพักกินข้าวบ่าย 2แล้วยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ตอนนี้ก็อยู่สี่แยกวังสะพุงนะครับ ออกจากปั๊มเมื่อกี้มาวังสะพุงปั๊มวังสะพุง เดี๋ยวจะแวะกินข้าวแล้วก็สำรวจเส้นทางดูนะครับว่าจะไปไหนต่อกันได้นะ
ดู
อันนี้ก็จอด กินข้าวนะครับอยู่
วังสะพุง
วังสะพุงเนาะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ตอนเย็นคิดเมนูไว้ยัง
กินอะไรล่ะ เดี๋ยวจะต้องดูแมปก่อนว่า <coughs> แถวนั้นมันมีอะไรกิน เอาละครับตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับก็รอเดินทางต่อ ก็จากนี่ก็ไป วังสะพุงไปด่านซ้ายเลยนะครับ <coughs> ไปด่านซ้ายเสร็จก็คงจะต้องจอดซื้อของก่อนไม่รู้ว่าจะได้อะไรกินนะครับ ไป เจอกันอีกทีก็คงด่านซ้ายนะครับ ภาพบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเก็บมาฝากกัน ฮาเลบอย ถึงแล้ว ว้าวถึงแล้ว โอ้ยเบรกไม่อยู่ หูอื้อเลย
อนาคตเราต้องขี่แบบนี้ใช่ไหม
ฮาร์เลย์เหรอ ไม่เอาอ่ะ ขี่แล้วเคยขี่แล้วไม่ขี่อีก ตอนนี้ก็ ถึง โค้งไอ้ภูอะไรนะ โค้งนาแห้วอ่ะภูเก้างอมอะไรนั่นแหละ ถึงแล้วนะครับ อะไรนะ อยากถ่ายรูปแล้วไป กุญแจก็เอาไว้รถนี่แหละไม่มีใครขโมยหรอก ไป ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่ในเฮล
พ่อกับมองกล้องนี่เป็นยังไงเลยโชว์ความ ขี้เหร่ให้คนดูนะ
ความอุยุอัญะ
สวยไหมเนี่ย
ชอบ
สมกับรอคอยมาไหม
อยากรู้ว่าภูอันนั้นเหรอภูที่สูง
เปิดในแมป ต้องเปิดในแมปดูค่อยจะรู้ว่าเป็นภูอะไร
เอาถ่ายยัง
เดี๋ยว ขออนุญาต ถ่ายก่อนเดี๋ยวค่อยจะเก็บวิดีโอให้นะครับ
แสบแดด
นี่นะครับก็คือ ภูเก้างอมนะครับ โอ้โหจัดแสงแบบ cinematic นะครับ ครึ่งหนึ่งเป็นสีดำ <laughs> ก็ เดี๋ยวเอารูปให้ดูแล้วกันนะครับว่าถ่ายเป็นยังไงบ้างนะครับถ่ายให้แต่คนอื่นนะครับตัวเองไม่ได้ถ่ายตามสไตล์ คนหลังกล้องนะครับ โดนแอบถ่ายอยู่ครับ วิวภูเก้างอมก็เดี๋ยวเอาให้ดูในโกโปรแล้วกันนะครับ ไปเจอกัน เดี๋ยวออกจากภูเก้างอมแล้วก็ไปเจอกันอยู่ที่รีสอร์ทเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางต่อแล้วไปแล้วครับ จุดเช็คอินแรก 4:45 <laughs> ออกบ้านตั้งแต่เที่ยงมาเถอะ <laughs> ออกบ้านตั้งแต่กี่โมงวะ 11 โมง ถึงนี่เกือบ 5 โมงเย็นนะครับ พักทุกๆ50 กิโลถึง100 กิโลนะ ก็ฝั่งนี้ก็เป็นภูเขาฝั่งทางบ้านเรานะครับส่วนไกลๆนู้นเป็นเมืองลาวนะครับภูเมืองแมนนะครับ สูงเสียดฟ้าชนก้อนเมฆเลยนะครับ เดี๋ยว ก็ตอนนี้กำลัง ออกจาก งอมนะครับ ภูเก้างอมเดี๋ยว ลืมล็อกสาย ก่อน อันตรายนะครับห้ามทำตามครับ ออกจากภูเก้างอมก็จะไปเจอกันที่ รีสอร์ทนะครับ ไปขวาไปรีสอร์ทเลยเครื่องแบต เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ถึง ทัศนีรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทของเราเองที่จะพักในวันนี้นะครับก็ ไปดูก่อนไปดูสภาพรถก่อนวันนี้ แบกอะไรมาบ้างนะครับ กระเป๋า66 ลิตรนะครับ ขา <coughs> ไฟ เต็นท์นะครับอันนี้ก็ตัวดามหลัง กระเป๋าข้างหน้านี่ก็ใส่ของนู่นนี่นั่นนะครับ เยอะแยะ พวกแบตโกโปรอะไรเงี้ย
โอเค
เป็นไงห้องเป็นไงบ้าง
ก็ แค่นอน ได้อยู่
เหรอ
แค่ได้นอน ก็ได้อยู่ งงไหม
ก็แค่นอนได้
เออ ก็แค่นอนได้ก็ได้อยู่
ก็ดี นะครับ ก็เป็นห้อง มืดๆนะครับ สีชมพูหวานแหวว ก็มีทีวีแบบอันเล็กจิ๋วอันหนึ่ง
แค่นอนได้อยู่
ห้องน้ำก็ห้องน้ำมีน้ำอุ่นอยู่นะครับ
ฮะน้ำอุ่นไหม
มีน้ำอุ่นนะ
อ๋อ
รถอีแตนนะครับกำลังจะขึ้นไปข้างบน เห็น เราก็ไม่ได้พึ่งรถอีแตนนะครับพึ่งรถ อีต๊อกไต แล้วเก็บของก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้ เต็มจอ ตอนนี้ก็ ขึ้นไปภูค้อมาแล้วนะครับ ก็ ไปล้มโชว์ดอกหนึ่ง ไปล้มโชว์ข้าจ้อดอกหนึ่งเรียบร้อยเจ็บเข่าเลยครับ ไม่น่าห้าวใส่เกียร์สองเลย อัดสองกันไป
อีกแล้ว
อีกแล้ว รอบก่อนก็เข้าโรงพยาบาล รอบนี้ก็งอเข่าไม่ได้นะครับ มันโดนกระดูกพอดี ก็ ไปเซเว่นนายเฮลนะครับ ไปซื้อยาหม่อง แล้วก็ ยากับข้าวต่างๆมากิน
เมนูเขา
กับข้าว วันนี้มีอะไรบ้าง ไหนดูซิ มีอะไร อันนี้ไม่เอาออก
อืด
อันนี้ไม่เอาออก ก็มีอะไรบ้าง
มี เราวันนี้เราทำสุกี้
สุกี้นะครับมีหม้อน้อยๆที่แวะซื้อก่อนหน้านี้นั่นแหละ
เออ
มีเห็ด แล้วก็มีผัก แล้วก็มีมาม่า เนาะ มาม่า แล้วก็มีเนื้ออยู่ไหน
เนื้ออยู่ในห้องน้ำแช่อยู่
อ๋อ เนื้ออยู่ในห้องน้ำ ตัวนี้ก็กำลังต้มน้ำอยู่นะครับ นี่กำลังเดือดเลย หลังจากนี้เราก็จะ
ผ่อนยังไงอะ
โซยกัน ผ่อนนี่ไง
ผ่อน
ผ่อนอันนี้
เบาแก๊สเบาแก๊สเออเบาแก๊สได้แล้วเดี๋ยวมันจะหมด
โอเค มันไม่หมดหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ที่
ที่ไหน
ที่
เดี๋ยวค่อยไปดู
ที่ ที่ไหนวะ
ไม่เคยเข้าเซเว่นหมดเงิน400สักที รอบนี้หมด400กว่าบาทเซเว่น
น่ารักจังเลยอ่ะ
ปกติก็ไปเซเว่นซื้อ ของกระจุกกระจิก ตอนแรกก็ว่าจะ ก็ว่าจะไปกินข้างบนนะครับ ไปกินข้างบนแล้วก็เลยคิดไปคิดมา เอ๊ะ กูต้องหอบ อันนั้นหอบอันนี้ขึ้นไปแบบค่ำๆมืดๆหรือว่า ตอนลงก็ลงแบบมืดๆอย่างนี้มันก็อันตราย เพราะว่าเจ็บหัวเข่าด้วยนะครับ ตอนแรกกะจะไปกินข้างบนนะ แต่เสือกแสดงไง เสือกแสดงใส่เกียร์2ขึ้น เรียบร้อย สเตอร์เดิมยางกึ่งเกียร์2เอาไม่อยู่ครับ จบเลย เอาละครับ ตอนนี้สุกแล้วสุกแล้ว โคตรได้ ไปตักกินแล้วครับ เดือดแล้วปิดไฟแล้ว
โอ้ย
ยืดยืดครับพี่น้อง อ้าว โควิดหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ไม่แน่
อะไร
เลิกถ่ายเรามากินเถอะ
เลิกขายแล้วมากินเถอะว่าซ่าน
สวัสดีตอนเช้าครับ กับวันที่ 11 ธันวานะครับ เวลา 7 โมงนะครับ ตอนนี้กำลัง จะขึ้นไปภูค้อนะครับ ไปดูทะเลหมอกนะครับ ไม่รู้ว่า วันนี้จะมีทะเลหมอกให้ชมหรือเปล่านะครับ เมื่อวานขึ้นไปนี่ก็ ฝุ่นนะ ฝุ่นเพียบเลย แต่คิดว่าน่าจะมีหมอกนะครับ เพราะว่า ข้างหลังนี่ หมอกฟุ้งเลยครับ ข้างบนไม่รู้ว่าจะมีหมอกให้ดูไหม แต่ว่าตอนนี้จะพามาดู สภาพรถนะครับ เมื่อวานขึ้นไป เละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะนะครับ ล้อหน้านี่สะอาดเลย สะอาด ล้อหลังนี่แดง เจอกันข้างบนภูค้อเลย เดินไป ไม่ใช่ ขี่รถไปนะครับ เหมือนเดิมขี่วิบากขึ้นไป ค่อยๆไป เพราะว่าเจ็บจากล้มเมื่อวานนะครับ หัวเข่าบวม เมื่อวานก็ไปหาซื้อยาหม่องมาทา ส่วนแนทก็ เจ็บขาเหมือนกัน ไป
ว่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศขาขึ้นนะครับ ค่อยๆขึ้นนะครับ เจ็บหัวเข่าแล้วหมอกฟุ้งเต็มเลย ไม่ได้เอา GoPro มาด้วยนะครับ GoPro เริ่มรวนแล้วนะครับ GoPro 7ของผม สงสัยจะวอนจะได้10แล้วนะครับ <laughs> อัพทีอัพเป็น10เลย โอ้ หมอกฟุ้งเต็มเลย
โอ้ หนาวหนาวหนาว เอาแล้วครับเข้าทางดินแล้ว เดี๋ยว เจอกันข้างบนเลยนะครับ ขับมือเดียวไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ข้างบนภูค้อนะครับ ทุกคนก็ได้เห็นวิวไปแล้วนะครับว่าตอนนี้ ทะเลหมอกนี่ เต็มเลยท่วมทุกที่เลย ขาขึ้นมานี่ก็ ชันนะครับ <laughs> ชันเสียวลมเหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานลมไปเจ็บ นี่คือแบบ ตานี่คือมีแต่ไอ้น้ำนะขี่ขึ้นมา เป็นไง ทะเลหมอก
สวย
ฮะ
สวย
สวยนะครับ
เออ
เจ็บขาไหมเป็นไง
เจ็บ เจ็บขาขาบวมเลย เป็นหวัดด้วย
เป็นหวัดเมื่อวานก็แทบจะไม่รอดเลย
เมื่อวานแทบจะไม่รอดวันนี้ดีขึ้น แต่เจ็บขาแทน
เจ็บหัวเข่าพี่ก็เจ็บหัวเข่า
อะไรวะ
ถ่ายรูปตรงไหน
ถ่ายรูปตรงนี้ไง
โอ้โหดูครับ ปีนแล้วครับ <laughs> พี่ตูนครับ
เรารีบถ่ายรูปก่อนที่หมอกมันจะหายไปเพราะว่าแดดมา
เหรอ
เออ
แดดมาแล้วเดี๋ยวทะเลหมอกจะจางนะครับ
อืมเริ่มร้อนละ
นะครับจุดชมวิวนาแห้วภูค้อ หมายแรกก็ประสบความสำเร็จนะครับในการชมทะเลหมอกนะครับ ถึงผู้คนจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ก็ยังไม่ถือว่าแบบ หนาตาเท่าไหร่ครับ คน ก็ยังมี พื้นที่ให้อยู่ให้หายใจนะครับ <laughs> ไป ตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง ทางลง ไปรีสอร์ทนะครับ จากภูค้อลงไปรีสอร์ท ตอนนี้คือจะเห็นได้เหมือนแบบ หมอกมันเป็นละอองเล็กเล็กๆอ่ะ จนแบบมองเห็นเหมือนฝุ่นอ่ะ เหมือนฝุ่นอ่ะ แต่ไม่ใช่ฝุ่นมันเป็นแบบละอองเล็กๆ ก็ครั้งแรกนะครับ ที่แบบมองเห็น ละอองหมอกชัดมากนะครับ แต่ได้เห็นว่าตอนนี้ฟุ้งแล้วครับ ระหว่างทาง โอ้สวยจริงๆ พี่น้อง นี่ก็เป็นทางนะครับ ทางที่เรา ขี่ขึ้นมาแล้วก็ขี่ลงไปนะครับ
แตกๆมาแล้ว
แตกๆมา
แตกๆมาแล้วเราต้อง
เราต้องหลบไหมเนี่ย
ใช่เราต้องลุก
ไม่หลบก็ชนกันนะครับ
เพราะว่า เดินได้ทางเดียว รถสวนกันไม่ได้
เอ้ยสวยมาก ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างหาอะไรกิน มืดตึ๊บเลย กาแฟขนมปัง หมดหรือยังน้อ ตอนนี้ มีปัญหานะครับ ก็คือไฟเลี้ยวละลายนะครับ เพราะว่าควัน ไอเสียจากท่อนี่ออกมาโดนไฟเลี้ยวพอดี ก็ ด้วยเหตุผลไม่อยากใส่ท่อเดิมวิ่งนะครับ ความร้อนสะสมจากท่อเดิมเยอะนะครับ ก็เลยใส่ท่อแต่งที่มีจุกลดเสียงนะครับ ท่อที่เป็นท่อสูตรมันก็ไม่มีจุกลดเสียงนะครับ ก็เลยได้เปลี่ยนท่อเป็นท่อตลาด <coughs> ที่มีจุกลดเสียง แล้วก็ใส่มาปรากฏว่าไฟเลี้ยวละลายนะครับ <laughs> ก็เรียบร้อยครับ เก็บของเรียบร้อยแล้ว ก็ กำลังจะเดินทางต่อนะครับ <coughs> EP นี้ก็ ตัดจบแค่นี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับ EP แรกเป็นภูค้อ ไล่ลุงนำนะครับ ทางขึ้นก็ โหดอยู่นะครับโหดถือว่าโหดเป็นทรายบางจุดเป็นร่อง ล้อรถไถนะครับ ก็ ใครที่จะขึ้นมาก็ ถ้าเป็นพวกแบบวิบากอย่างเงี้ยก็ขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดเป็น รถเล็ก ก็คงต้องใช้ skill หน่อยนะครับบรรยากาศแพ็คของ อะไรเยอะแยะไปหมด รองเท้าที่ใกล้ จะปลดระวางเต็มที ไปเดินทางกันครับ ไป EP นี้ก็ ทิ้งไว้แค่นี้แล้วกัน เจอกัน EP หน้าครับอย่าลืม ถ้าชอบกดไลค์กดหัวใจกดติดตามไป